เฮือน
ป้าเนี่ย เจ็บกระเตะถูกมาเลย หนาว ยังเหลือของเก่า ไป
ของเก่า
คุณเลย
เอาอยู่พี่บ่
อันนี้
พุ่นบ่พุ่นพุ่น
อันนี้
พุ่นบ่
เออไปพุ่น
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ไปพุ่นไปพุ่น
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไปซ้ายไปซ้าย
พุ่นแหละพุ่นแหละไปสายมือพุ่นน่ะ
โอ้ได้ขึ้นผู้เลย
บ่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 ได้ขึ้นน่ะ
ป้าผู้เดียวเลยตั้งมาซื้อ ตัก
เอาอยู่หลังเท่านี้
บ่เอาอยู่หันน่ะมันมีทางคนหันน่ะ มีทางคนหันเอาอยู่หันลงมาได้น่ะ
เอาทางหลังนี้ก็ได้นะ หลังเฮือนนี้ก็ได้
ไปนี่ก็ได้น่ะ อ้าว นี่ก็ได้น่ะแถวนี้น่ะ
ร้องร้อง
บ่ท้องบ่ท้องก็ไปหันเลยนี่
โอ้ยนั่นแหละแห้งขึ้นผู้
เอ้ยขึ้นหันไปหัน